สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ถ่ายรถจักรไอน้ำที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง มาถ่ายรถจักรไอน้ำนะครับ และนี่คือรถจักร คี ห้าหนึ่งแปดสาม เข้ามาใช้ประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรถจักรที่จะทำขบวนรถนำเที่ยว ได้มากมายครับ และนี่คือขบวนรถ ชานเมืองหมายเลข สามแปดสาม กรุงเทพหัวลำโพง ชุมทางฉะเชิงเทรา ตอนนี้กำลังมีขบวนกำลังสับเปลี่ยนเป็น จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ด
อุ้ยเร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง
สับเปลี่ยนขบวน
จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ดครับ
สามแปดสาม กรุงเทพหัวลำโพง ชุมทางฉะเชิงเทราครับ
นี่นะครับผม
และนี่นะครับเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สี่ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพง
ผมขบวนด่วนพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สี่นะครับ ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
กำลังเข้าจอดสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
เข้าจอดสถานี
เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลขแปซิฟิก
กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
หมายเลข แปดห้าศูนย์ เข้าจอดสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เข้ามาอย่างสง่างามครับ
นะครับผม ขบวนรถด่วนพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สี่นะครับ ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เป็นรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขแปดห้าศูนย์นะครับผม เขาจอดสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับเป็นสถานีปลายทาง เขาจอดในชานชาลาที่หกนะครับ ครับผมขบวนรถด่วนพิเศษนำเที่ยวที่เก้าศูนย์สี่นะครับชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ใช้เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลขแปดห้าศูนย์นะครับรุ่นแปซิฟิก
และนี่เป็นบรรยากาศหน้ารถของรถจักรไอน้ำหมายเลข แปดห้าศูนย์ เป็นรุ่นแปซิฟิกนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น เข้าจอดสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ทำขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์สี่ ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงครับ
เปิดบีบยาวนะเปิดบีบยาว
และนี่เป็นพนักงานรถจักรไอน้ำชื่อหน่อย หรือเราเรียกกันว่าอาจารย์หน่อยนะครับ เป็นพนักงานขับรถจักรไอน้ำในวันพ่อขับรถจักรไอน้ำหมายเลข แปดสองสี่ ครับ และขบวนรถจักรไอน้ำจะมี เที่ยวในโอกาสสำคัญ เช่น วัน ยี่สิบหก มีนาคม วันสถาปนากิจการรถไฟ สอง วันที่ สาม มิถุนายน วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นวันเฉลิม พระชนพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่สี่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์หรือวันแม่แห่งชาติครับ และวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช วันพระบิดาแห่งการรถไฟประเทศไทยครับ และวันที่ ห้า ธันวาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร วันพ่อแห่งชาติ เป็นเที่ยวสุดท้ายของปีครับ และนี่เป็นบรรยากาศของข้างในรถครับ และคันนี้ก็คือรถจักรไอน้ำหมายเลข แปดสอง
เนี่ยผม
นี่นะครับ
เอาตู้
สับเปลี่ยนขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์สี่ กลับไปต่อในย่านกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ก็จะเอารถจักรน้ำกลับชลบุรีนะครับผม ขอดี กระแทกแรงแท้ นะครับ เป็น จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ดนะครับ
ใช้เป็น จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด Yellow Electric
เร่งเครื่องครับเร่งเครื่อง เร่งเครื่องครับ
และนี่เป็นการ
เนี่ยผม
นำรถจักรไอน้ำหมายเลข แปดสองสี่และแปดห้าศูนย์กลับไปเก็บในโรงรถจักรธนบุรีครับ
ปีกหมายเลขแปดสองสี่แปดห้าศูนย์ ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เนี่ยผม ขบเอ่อรถจักรไอ้น้ำแปซิฟิกหมายเลขแปดสองสี่และแปดห้าศูนย์นะครับ เคลื่อนตัวออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับ